ไปหมดทั้งผมทั้งแก้ม
ทุกคนดูนี่ดิ
วูทุกคน สืบเนื่องมาจากแม่มี่อยากทำสกุชชี่แบรนด์
เป็น
Mami Ami คือตั้งจุดเด่นไว้4 ข้อ
แล้ว ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็คือไม่ขายนะ
ข้อแรกก็คือใช้น้ำยา Mami Ami ใส่น้ำยาบีเยอะๆ เพื่อจะได้สกุชชี่แบบ slow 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 เลยของทาบะสกุชชี่เนี่ยความหมายมันคือบีบแล้วก็ติดถุงไปเลย
สโล การ
ข้อที่ 2 ก็คือต้องขึ้นรูปว่าไม่บิดเบี้ยวอะไรงี้
แบบ อันแรกเนี่ยเป็นรสสตรอเบอรี่องุ่นแล้วก็บลูเบอรี่
ทั้งหมดเนี้ยใช้น้ำยา 180 อันนี้คือผู้ใหญ่ก็เล่นได้วางโต๊ะทำงานไว้คลายเครียด
กรัม เอา
ความฟินนี่คือจะสามารถเล่นแทมสลามได้ทับกันเป็น
แทบ เอาวาง
layer ข้อที่ 3 ก็คือสามารถเอามาเล่นข้างนอกถุงได้ แล้วก็เล่นในถุงก็ได้โดยที่ไม่ทำให้ติดมืองานล่ะทุกคนผ่านไหมคิดว่าถ้าสำเร็จเนี่ยแม่มี่จะขายเท่าไหร่บอกว่าน้องเนี่ยสามารถแยกชั้นกันได้ด้วยลอกเล่นเป็นแผ่นๆเหมือนขนมปัง
ได้ ไง แล้วไเอามา
layer ส่วนข้อที่
ส่วน
4 เนี่ยสำคัญเลยว่าแม่ๆขอกันมาต้องไม่ติดผมไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติด
เพราะ คือ ไม่
ฉันทำอะไรลงไปเนี่ยข้อนี้ผ่าน และขั้นตอนสุดท้ายการยัดลงถุง
แต่
มันยัดไม่ได้อะไปทำเองกันเลย
เละ